ดีจ้า สวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้าเร็ว คนขี้ดื้อ คนหัวโล้น บ่สวัสดี แกว่งหัว ส่ายหัวเฮ็ดหยัง เอาสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า สวยๆ
อมอะไรอ่ะ
สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel อีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ตอนจะเที่ยงแล้วเนาะ แม่เพ็ญกับน้องคำแพงมาทักทายสบายดี FC คือเก่าค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้แม่เพ็ญก็จะเอาคลิปแนวทางของพี่ประหัส แล้วก็ของเซียนเชียงใหม่เนาะ เอาลงไปให้ FC เป็นแนวทางกันแล้วเนาะค่ะ กะคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางของย่าขวัญแล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องคือเก่าเนาะ แม่บ่กินค่ะ แม่เฮ็ดงานอยู่ค่ะ บ่กินค่ะ ไหนทูจ้าปู่เร็ว ทูจ้าปู่เร็ว ไหนจ้าปู่ ให้คำแพงหายเจ็บหายไข้เด้อ เออจ้า นั่งลงกราบสวยๆ นั่งลง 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 กราบปู่สวยๆ นั่งลงค่ะ ดื้อแฮง เว้าบ่ฟังค่ะ คันยามเพิ่นอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเองเลย บ่ท่าได้บอกเนาะ คันยามเฮาบอกเดี๋ยวนี้ เฮ็ดเยาะๆแยะๆ <laughs> เฮ็ดเยาะๆแยะๆ ให้เฮาคันแข้วเด้ ยามเฮาบอกเฮ็ดบ่เฮ็ด ยามเฮาบ่บอกเฮ็ดนั้นเฮ็ดดีขนาดเลย หุ่น หุ่น ว้า ร้องเพลงหน่อย ร้องเพลง ร้องเพลงหยัง เอ้า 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 ฝนเทลงมา เทลงมา เทลงมา เออ พี่ฝน พี่ฝนทำอะไรให้น้องกิน <laughs> มักหลายกินเยาะๆแยะๆ คือผู้ใหญ่ นี่กราบมันนั่น พูนพี่ฝนแกะให้แล้ว อย่ามาเอาแม่ไปนะ ค่ะ FC เมื่อวานนี้เนาะ ของย่าขวัญบ่เข้าเนาะ เออ เข้าอยู่เนาะค่ะ เข้า 96 69 เนาะค่ะ ของย่าขวัญเนาะ แต่ว่าเป็นตัวรองเนาะค่ะ ส่วนของอาจารย์ไสวเนาะ เข้าดีเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเลย ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ FC ผู้ใดรูดวิ่งของอาจารย์ไสว ถือว่าชนะขาดลอยเนาะค่ะ ยังบ่พลาดเลยค่ะ หลายๆ งวดมานี่เนาะ ถือว่าตัววิ่งตัวรูดเพิ่นนี่ดีเนาะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดมาจับใส่เลยค่ะ ส่วนตัวประกบอาจารย์ไสวบอกว่ามันจะมักออกนำกันเนาะ แต่ตัววิ่งตัวรูดเมื่อวานนี้ออกนำกันเด้อค่ะเนาะ 0 กับ 9 เนาะ 0 มันออก 90 เนาะค่ะ แล้วก็มาออก 60 เนาะ FC เมื่อวานนี้เลขนิมิตอาจารย์ไสวมี 0 เนาะ ก็ออก 0 อีหลีเนาะ แต่ว่าเพิ่นนิมิตออก 03 กับ 07 เนาะ แต่ว่ามันออก 90 กับ 06 เนาะ หยังลูก หืม นี่เนาะ ส่วนของปู่ 40 ปู่ 45 เดี๋ยวตามมาทีหลังเนาะค่ะ เอฟซี มื้อนี้ตอนนี้ก็เอาของแนวทางของอาจารย์ไสวแล้วก็ของย่าขวัญก็ไปก่อนเนาะ ส่วนของเซียนศรีสะเกษเนาะ บ่เห็นเพิ่นตอบไลน์แม่เพ็ญแต่เมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นไปทางใดเนาะ เพิ่นติดงานธุระยากอีหยังเนาะเนาะ ก็ขอให้เพิ่นแล้วเสร็จเร็วๆ เนาะ คำแพงเฮ็ดอีหยังนั่น แล้วก็ถ้าบ่สำบาย เพ็ญก็ขอให้เพิ่นหายเร็วๆ เนาะ เพราะว่าบ่เห็นเพิ่นตอบไลน์เนาะค่ะ เพิ่นอาจจะยากงานหรือว่าบ่สำบายเนาะ เอาตามนี้ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาเอฟซีไปเบิ่งแนวทางกันก่อน แล้วค่อยมาหาคำแพงขี้ดื้อต่อเนาะ อันนี้ค่ะ มาเบิ่งของเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ ว่าเข้าหรือบ่เข้าเนาะ ส่วนของเจ๊น้อย กทม. ลาวพัฒนา ไม่เข้าเนาะ เฉียดแต้มหนึ่งเนาะค่ะ นี่ 45 มันออก 53 เนาะ นี่ 43 มันออก 53 เนาะ เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้จะได้เลยนี่เนาะ แต่ว่าบ่ถูก เฉียดไปแต้มหนึ่งตลอดเลยเนาะ ค่ะ บ่เข้าเนาะ ส่วนของย่าขวัญลาวก็บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ ไม่เข้า ของอาจารย์ไสวนี่ค่ะ 9 กับ 0 มาทั้งสองตัวเลยค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะ แม่นๆ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดเอามาจับใส่เลยค่ะเนาะ นี่ค่ะ แล้ว ของย่าขวัญเข้าที่ 69 96 เนาะ ตัวกลับเม็ดเดียวแค่นี้เนาะ ก็ออกตัวรองเนาะ บ่เป็นหยังนะ มื้อนี้ตามต่อเนาะค่ะ มื้อนี้ตามต่อค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอย วิ่งรูดฮานอยแม่นๆ ของอาจารย์ไสวเนาะ วันนี้ให้มา 5 กับ 4 เด้อค่ะ วันนี้ให้มา 5 กับ 4 ส่วนตัวประกบก็มี 3 มี 4 มี 5 มี 8 มี 1 เนาะ เลขนิมิตของอาจารย์ไสวมื้อนี้ เพิ่นว่ามี 3 กับ 4 เนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่จับคู่ให้ ถ้าจับให้ก็จะเป็น 53 54 43 44 เนาะค่ะ เอฟซี ผู้ใดมักจับตามเพ็ญเลยเด้อค่ะ เลขนิมิตออกมา 3 กับ 4 ส่วนตัววิ่งตัวรูดให้ 5 กับ 4 จับคู่ใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวประกบก็มีคือกัน 4 กับ 5 เนาะ 3 กับ 4 เนาะค่ะ เอาเลยค่ะ เอฟซี มื้อนี้ขอให้เอฟซีเฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันอีกนะคะเนาะ กับตัววิ่งตัวรูดของอาจารย์ไสวเนาะ เข้าทุกมื้อเนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งต่อของย่าขวัญกันเลยค่ะ ว่ามื้อนี้ย่าขวัญให้มาตัวใดเนาะ มื้อนี้ย่าขวัญเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ เพิ่นออกไปลอยอังคารของคุณย่าโนล่าเนาะค่ะ หรือว่าย่าหลุยเนาะ อยู่ที่หนองคายเนาะ เพิ่นไปลอยอังคารอยู่พุ้นเนาะ ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญมื้อนี้เนาะ ให้มา 9 กับ 92 76 7 92 76 97 06 90 96 02 07 27 เนาะค่ะ FC เพิ่นเน้นให้ที่ 97 90 02 07 เนาะค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญเนาะมื้อนี้เนาะ เพิ่นให้มา 92 76 97 06 90 96 02 07 27 เนาะ เน้นที่ 97 90 02 07 เด้อค่ะ นี่เนาะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญ แล้วก็ของอาจารย์ไสวเด้อค่ะ ให้ FC ทั้งช่องเอาไปเลือกเล่นตัดเล่นกันเนาะ ผู้ใดมีตัววิ่งตัวรูดดีๆ ก็เอามาจับใส่ของอาจารย์ไสวได้เนาะ นี่ค่ะ ของวันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ย่าขวัญแคปหน้าจอเด้อจ้า นี่จ้ะ แคปหน้าจอแล้วก็ขอให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันเนาะค่ะ กับแนวทางฮานอยของช่องน้องคำแพง channel ทุกๆ วันเด้อจ้า เบิ่งเจ้าของช่องแน่ เจ้าของช่องคะ บอกหวัดดีจ้าก็บ่หวัดดีจ้า เจ้าของช่องขี้ดื้อติ ติ อ๋อ กินหยังหั่น กินนม กินนมให้แม่กินนำแน่ ให้แม่กินนำแน่ จ้า อีหล่ากินซะ แม่บ่กินดอก กะแม่เพ็ญกับน้องคำแพงก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องจะเดินทางไปทางใดก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะเนาะ ค้าขายอีหยังก็ให้ค้าขายร่ำรวยเนาะ ให้ขายสดหมดผ่องทุกอย่างทุกประการเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกลับบ้านเฮง บ้านถุงเงินถุงทองเด้อค่ะ สั่งเข้าไปสั่งได้เนาะ บ้านถุงเงินถุงทอง ใครจะสั่งตำไทยตำลาวก็เข้าไปสั่งได้ทุกเมื่อเด้อค่ะเนาะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็บ่มีหยังหลาย แม่เพ็ญก็ขอขอบพระคุณ FC ทางช่อง แล้วก็ขอขอบพระคุณจ้า ขอบคุณจ้า แม่บ่กินลูก เอาไปให้พี่ฝนกินเร็ว เอาไปให้พี่ฝนกินเด้อ แม่เพ็ญและน้องคำแพงก็ขอกราบขอบพระคุณ FC แล้วก็อาจารย์ไสว ย่าขวัญหลายๆ เนาะ ที่เอาแนวทางดีๆ เด็ดๆ มาฝากมาต้อนทุกๆ มื้อ แล้วก็ ขอกราบขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจแม่เพนทุกๆวันเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีจ้า คำแพง คำแพงลูก บ๊ายบายเด้อลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายทางนี้ เอาบ๊ายบายแล้วสิไปพร้อม เอา บ๊ายบาย หัวโล้นเนาะ ตามนี้นะคะ เอาถอยหลังต่ำบัดนี้ เอาต่ำ ชน เอาชน <laughs> เป็นหยังงั้น เอาบ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย จ้า จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย ทุจ้า บอกก่อน ทุจ้า ทุจ้า ขอบคุณจ้า โอเค